ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณศรีสุวรรณมีปัญหาเรื่องซีสที่ทรวงอกกับข้อเข่า ถูกไหมฮะ ไปพบซีสได้อะไรที่ไหนยังไงฮะ
ถ้าถ้าเล่านี่คือจุดเริ่มต้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
นะคะก็ช่วงนั้นก็มีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าอ่า
เราก็เป็นผู้หญิงนะเป็นภัยสตรีชนิดหนึ่งที่น่ากลัวนะคะก็ไปทำแมมโมแกรม
ครับ อืม
ไปทำแมมโมแกรมแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ ก็ผลตรวจปีนั้นก็คือตอนนั้นก็คุณหมอก็บอกปกติดีไม่มีอะไร
ครับ
นะคะอายุอาจจะยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
คุณหมอก็บอกว่า แนะนำว่าถ้าเกิดอายุเกินสี่สิบปี
อ่าฮะ
ให้ ให้ให้ให้มาตรวจใหม่
เขาให้ตรวจเป็นประจำ
ประจำประมาณปีหรือปีเว้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ช่วงนั้นก็ ไม่ได้ไปตรวจก็เว้นมาประมาณสักสี่ปี
ครับ
ตำแหน่งที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ยเขาอยู่ตรงหน้าอก
ครับ
ใต้ใต้เราใต้ด้านด้านอ่าด้านล่างก็คำเจอกิ้งกิ้งอยู่ประมาณสักน่าจะเซนนิดๆอ่ากลิ้งกลิ้งก็
ใต้ราวนม อ่าฮะ เออ
รีบไปทำแมมโมแกรมเพราะไม่สบายใจกังวล
ครับ
นะคะ ก็ไปตรวจใจก็ตุ้มตุ้มตอมตอมจะเป็นอะไรไหมพอตรวจออกมาปุ๊บ
อืมอืมอืม
ก็ผลแมมโมแกรมแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ด้วยปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
อืมอ่านผลให้แล้วก็ไม่น่ากลัวนะเพราะว่า
ครับ
เอ่อหน้าตาเนื้อก็ไม่น่าจะเป็นอะไรค่ะ
อืม
ก็ หลังจากนั้นคุณหมอ เอ่อก็แนะนำว่างั้นก็ถ้ากลัวไม่สบายใจก็คือไปเจาะ ไปไปพบไปพบคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้เจาะเจาะ
อ่า อ่าฮะ
เจาะมาตรวจ
ครับ
ว่ามีเซลล์เนื้อร้ายไหม
อ่ามีเซลล์มะเร็งไหม
อ่าฮะเจาะมาผลก็ไม่มีไม่มีเสร็จคุณหมอก็ยังแนะนำว่า งั้นผ่าออกเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ผ่าออกเถอะประมาณตุลาสี่เจ็ดก็ได้ผ่าออก
อืม
ค่ะ พอผ่าออกหลังจากนั้นก็มีการติดตาม แต่การผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยก็คือเจอก้อนอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสาม เซน
อืมอืม
คุณหมอผ่าออกผ่าออกเสร็จก็ มีการ follow up ทุกปีอะค่ะว่าให้ให้มาตรวจให้มาตรวจปีถัดๆมาก็จะเจอเป็นซีส
ครับ
เป็นซีสเป็น
อืม
จะมีอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา นะคะก็จะขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ตั้งแต่
อ่า
ศูนย์จุดสี่ เซน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ถึงหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดสอง เซน
เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์เนื่องจากไม่ใช่เป็นผู้หญิงไม่มีทรวงอกอาจารย์พิเชษก็คงไม่ทราบนะฮะทราบไหมฮะอาจารย์ <laughs> ถามอาจารย์นำไปนิดนึงดีกว่าปัจจุบันนี้เป็นเป็นโรคยอดฮิตเลยในสุภาพสตรีก็คือการที่มีซีสมันเกิดจากสาเหตุอะไรฮะนั่น
เข้าใจว่ามันจะเกิดจากระดับฮอร์โมนน่ะนะคะ
อืม
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็มันจะเกิดกับเวลาเราสูงอายุนะฮะสี่สิบขึ้นไปก็มักจะพบ แต่ว่าไม่ใช่ว่าต่ำกว่าสี่สิบจะไม่พบนะฮะก็พบฮะ
อืม อืม
อันนี้ก็ เป็นได้เสมออะฮะ
มีปัจจัยภายนอกไหมฮะเช่น
เอ่อ
สารพิษ
คือคือ ปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นสิ่งประกอบ เพราะว่าเราก็จะถือเหมือนเป็นมลภาวะอันหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งการได้รับมลมลภาวะเนี่ยเซลล์มันจะเกิดการกลายพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าในชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ถ้านับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุเจ็ดสิบปี
อืม
ก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งประมาณสิบครั้ง
ในชีวิตแต่ละคนนะฮะ
ในชีวิตของแต่ละคน
อ๋อ
ทีนี้ใครจะเป็นมะเร็งหรือจะไม่เป็น
อ่าฮะ
นะฮะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกัน
ซึ่งซีสนี่ก็คือเป็นอาจจะเป็น
เป็นเนื้องอกธรรมดา คือเนื้องอกเนี่ยมันมีสองอย่าง
เอ่อ
เนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดากับเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้าย
ครับ
นะฮะ ซึ่งเนื้อธรรมดาเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้มันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นเนื้อร้าย ถ้าระบบภูมิคุ้มกันกำจัดมันไม่หมด
ไม่ได้อ่าฮะอ่ะเสร็จแล้วก็คือพอตรวจเจอก็ผ่าตัดออก
ค่ะ
ผ่าตัดออกตั้งแต่ปีสี่เจ็ดอะค่ะตุลาสี่เจ็ดหลังจากนั้นก็คือมีการทำทุกปีค่ะ
อ่าฮะ ตรวจตลอด แล้ว
ก็มีแมมโมแกรมแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ก็จะมีผลออกมา
ก็ดูเหมือนปกติดีแล้ว
เหมือนปกติดีแต่ว่าปีที่แล้วก็ทำครั้งสุดท้ายประมาณก่อนน้ำท่วมอะค่ะ
อ่าฮะ
ประมาณกรกฎาสิงหาก็พบคุณหมอ ก็ก็คุณหมอก็บอกอ่ะมีก้อนนะอ่ะคุณหมอก็ ก็คือก็คือเป็นซีสอะค่ะ
อ่ามันมาอีกละ
มาทุกปียังเห็นอยู่ <laughs> ยังไม่ไปตอนนี้เอ่อพอดีน้องปูค่ะน้องปูพัสลินเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาก็แนะนำเมื่อประมาณเดือนเมษาปีเนี่ยที่ผ่านมาปีห้าห้าเนี่ยค่ะ
อืมอืม
เอ่อประมาณหลังสงกรานต์ปลายเดือนนะคะก็ได้มีโอกาสคุณปูก็ชวนเข้ามาฟังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอะค่ะ
อืมอืม
พอดีก็มีที่บ้านมีคนเป็นภูมิแพ้เป็นนู่นนี่นั่นเป็นกระเพาะอะค่ะ
ครับ ครับ
ตัวเองก็เลยเข้ามาดู โอเคก็มาฟังศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์
ครับ
บรรยาย ก็ อืมโอเคเนาะเออบิมเพื่อภูมิคุ้มกันที่สมดุลอ่ะแล้วก็ฟังฟังนะคะก็พอได้เรียนวิทยาศาสตร์มาบ้างนะคะก็ก็สนใจก็ฟังก็ไม่รีรอก็บิมเลย
อ่าลองทานเลยสีอะไรฮะ
บิม บิมสีเขียว
สีเขียวตอนนั้นวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วตอน เรื่องเรื่องซีดก็ไม่หลังจากที่คุณหมอบอกว่าเออไม่เป็นอะไรมันแต่ละปีมันก็อาจจะ
มีบ้าง
ใหญ่ๆเล็กๆมาอาหาแต่ของเรามันไม่หายเลยไง
อ๋ออ๋อฮะ อืม
แต่ว่าก็กังวลก็คือหลังจากที่ ชิ้นเนื้อนั้นเป็นไม่ใช่เนื้อร้ายก็คือหลังจากที่คุณหมอผ่าตัดออกไปใช่ไหมคะคุณหมอก็นัด
อืม
ตรวจอีกทีนะตรวจแล้วก็ฟังผลอีกทีว่าโอเค
อืม
ตัดออกมาก็ไม่ใช่เนื้อร้าย
อือฮึ
ค่ะก็เพียงแต่ว่าก็ก็มาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเออเราก็เออลองดูเราบิมเพื่อสุขภาพก็ได้
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ใช้ชีวิตทำงานมาสมบุกสมบันพอสมควร
อ่าฮะ
ค่ะนอนดึกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
บิมบิมแล้วก็คือก็บิมมาประมาณ เดือนเดือนกรกฎาปลายเดือนกรกฎาก็ถึงกำหนดเมมโมแกรมใหม่
ครับ อ่า
รอบใหม่ของปีห้าห้าเนี่ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ก็ไปแต่แต่ช่วงที่บิมมาก็รู้สึกว่าเออสุขภาพดีเนาะแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ
อืม บิมเท่าไหร่บิมเท่าไหร่วันละ
เอ่อวันละสองเม็ด
เช้า
เช้าเช้าสองก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อ๋อสี่เม็ดสิ
เอาสี่เม็ดมื้อละสองเม็ดอะค่ะ
อ่าอ๋อเช้าเช้าก่อนนอน
คือแรกๆก็เริ่มสามวันแรกเริ่มเริ่มสองเม็ดก่อน
อ่ะ อืม
หนึ่งหนึ่งก่อนอาหารแล้วก็ก่อนนอน
อืมอืมอืม
พอวันที่สี่ก็เอาละสองเม็ดสองเม็ด
ก็บิมได้เกือบเกือบปี
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงปี
ก็ปลายเมษา ปลายเมษาก็มากรกฎา
อ๋อเมษามาถึงกรกฎาประมาณ
ก็พอดีครบครบกำหนดแมมโมแกรมรอบของปีนี้พอดี
สามเดือน
ประมาณสามเดือน
อ่าเสร็จแล้วไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ไปตรวจอีกรอบนึงก็ไปพบคุณหมอคือคือคุณหมอที่ทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์เนี่ยจะเป็น จะเป็นคนละคนละคนกันนะคะก็จะมาพบคุณหมอสันที่เคยผ่าตัดให้เราก็เป็นอาจารย์หมอคุณหมอก็บอกว่า
อ่าฮะ ครับ
โอเคไม่มีก้อนละ
เพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็เนื้องอกซิสมันเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
นะครับเมื่อเรามีการสร้าง เม็ดเลือดขาว
ครับ
ที่หลั่งสารออกมาจัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด นะครับ มันก็โดนจัดการหมดนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายไม่ร้ายทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับคือผมว่าผิวเซลล์เนี่ยคงจะมีลักษณะที่แตกต่างจากผิวเซลล์ปกติ
อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็ไอ้ธรรมชาติของเราก็จะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมก็ต้องจัดการซะ ครับ
อืม
จริงๆแล้วผมว่าปัจจุบันนี้เราได้ยินเกี่ยวกับคนเป็นซิส
ครับ
คนเป็นเนื้อร้ายเนื้อไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยเยอะมากนะครับ
เยอะมาก อ่า
ผมว่าเดิมทีมันก็เป็นน่ะแต่เนื่องจากว่าเรามีการตรวจร่างกายเนี่ยมันไม่ค่อยถี่เหมือนปัจจุบันนี้
ละเอียดขึ้นอืม อืม
ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยหนึ่งในสามของของของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีปัญหาตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็หลายๆคนพอเป็นแล้วก็กลัว
ครับ
นะจริงๆเราก็ดีใจนะว่าบิมเนี่ยเท่าที่ผ่านมาตลอดเวลาสี่ปีเราไม่เคยประสบความล้มเหลว
อืม
ในการช่วยคนกลุ่มนี้เลยนะครับแล้วจริงๆผมหวนกลับไปคิดเมื่อตอนที่เริ่มทำงานนี้ใหม่ๆมันมีแรงจูงใจ
ครับ
อันหนึ่งคนหนึ่งคือ คนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเป็นอาการเหล่านี้
ครับ
นะฮะเราก็ยังนึกอยู่อยู่ว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสช่วยคนคนคนนี้ได้
เอออ่าฮะ
นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ใช่แต่คนคนนั้นผมว่าผมก็ได้ช่วยคนเราได้ช่วยคน
ครับ
กลุ่มใหญ่ใหญ่ๆมากเลยทีเดียว
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัด
ครับ
เพราะการผ่าตัดเป็นเรื่องที่ที่ใหญ่มากนะสำหรับผู้หญิงนะโดยเฉพาะยิ่งที่บริเวณทรวงอกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าสุนทรีเท่าไหร่เลย
อืม ครับ
นะครับก็อยากจะบอกว่า เราก็ยังเคลมไม่ได้นะฮะว่าเรารักษาอาการเหล่านี้นะครับก็เพียงแต่ไปปรับร่างกายของเราไปสร้างเม็ดเลือดขาวของเราสร้างความแข็งแรงของเรา
อืม ครับ
แล้วให้เราดูแลไอ้สิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาด้วยตัวเราเอง
คือมันไม่ได้ของที่มีมาตั้งแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายแข็งแรงก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ไม่ต้องเอาเอาโรคภัยไข้เจ็บตามมาด้วยนะครับส่วนอาการข้อเข่าเห็นบอกว่าดีขึ้นจากการบิมสีชมพู
ครับ
เรื่องข้อเข่านี่คือจริงๆแล้ว ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนตอนเด็กๆก็ไม่ได้อุบัติเหตุรุนแรงอะค่ะก็คือประมาณเจ็ดขวบวันนั้นก้าวก้าวก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน
อืม ก้าวพลาด
ออกออกพ้นประตู
อ่าฮะ
ไม่ได้พลาดแต่อาจจะอยู่ในท่าที่แบบก้าวเร็ววิ่งเหมือนกึ่งวิ่งอะ
เอาทำไมวันนั้นไม่ก้าวซ้ายล่ะฮะ
เออไม่แน่ใจเพราะว่ามันโดน
วันนั้นหมอต้องบอกก้าวซ้ายออกจากบ้าน <laughs> คนไทยจะมีเรื่องโชคลางนะฮะ
โชคลางใช่ไหมขวาร้ายซ้ายดีอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ อ่ะพูดเล่นพูดเล่นนะฮะ
อ่าพอดีถนัดขวาถนัดขวาเลยสกิปขวาไป
อ่า อ่าเสร็จแล้วฮะ
ก็ มีมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนขึ้นมาบนฟุตบาทหน้าบ้าน้
โอ อ่าฮะ
เมื่อก่อนหน้าบ้านจะเป็นเป็นตึกแถวเป็นตึกแถว
ครับ
วิ่งสวนขึ้นมาปุ๊บก็โดนเข่าอย่างแรงกระทบกระทบหัวเข่า
อืมอืม
แต่ก็ไม่สาหัสจำได้ว่ามีเลือดออกเข่าบวมแต่ก็ไม่ ไม่ได้กระดูกหักหรือไม่ได้อะไรอะค่ะ
อ่าฮะก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันจน
ก็ก็จำได้ว่ามีใส่ยาจนมันก็หายหาย
อืม
หายจนมาเรื่อยๆจนโตอายุสิบกว่าขวบยี่สิบก็ มันก็จะมาเยือนเราเนื่องจากน่าจะเป็นแผลเก่า แผลเก่ามาแล้วเอาหน้าหนาวหรืออากาศเย็นมันจะแป๊บแป๊บมันจะแป๊บแป๊บมันจะเป็นอยู่อยู่ตรงตำแหน่งนั้นนะคะ
ครับ อืมอืม ครับครับ
มันก็มีแผลเป็นอยู่นิดๆค่ะ ก็ ก็รู้สึกเออพออายุเยอะขึ้นชักไม่ไหวละขึ้นสะพานลอยหรือขึ้นบันได
อืมอืมอืม
หลายๆชั้นก็รู้สึกว่าเอออาการมันชักจะแย่แต่เวลาไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าให้ทานยา
ครับ
ทุกครั้งที่ทานยาก็จะบอกคุณหมอว่าคุณหมอขอยาเคลือบกระเพาะด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่า อดีตสมัยก่อนก็ถ้าเป็นช่วงที่ทำงาน รับเงินเดือนอยู่ก็
อืม
จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องเครียดเรื่องกระเพาะจ้ะ
กระเพาะ เครียดลงกระเพาะด้วย
แต่พอตอนออกจากงานก็อาการมันก็หายไปด้วยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากคือทานข้าวผิดเวลาก็ไม่เป็น
อืม อ่าฮะอ่า
อันนั้นก็เลยคิดว่าความเครียดมีส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นกระเพาะ
อืม
นะคะก็เราเราก็ยังออกมาก็คือมาค้าขายมาอะไรเราก็ยังต้องใช้เข่าต้องใช้ การเดินอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ต้องเดินเยอะๆใช่
อ่ามันต้องเดินอยู่แล้วล่ะอ่า อ่าฮะ
ก็ได้โอกาสก็งั้นบิมสีชมพูต่อ
ด้วยเลย
ด้วยเลย
แล้วนานแค่ไหนถึงให้ผล ดีขึ้น
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก็บิมตามสูตรที่อาจารย์ให้เลยอะค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ คือ
ก็คือ อ่าสามวันแรก
ครับ
สองแคปซูล เช้ากับก่อนนอน
มื้อละสองแคปซูล
มื้อละหนึ่ง มื้อละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน
มื้อละหนึ่งแคปซูล ก่อนนอนสามวันแรก
ค่ะ สามวันแรก
หลังจากนั้น
สี่ห้าหกเจ็ดอีกสี่วันถัดมาก็กินสี่แคปซูล
อืม
ก็คือกินสามมื้อกับอีกหนึ่งมื้อก่อนนอน
สามมื้อกับอีกหนึ่งมื้อก่อนนอน
สี่แคปซูลต่อวัน
ก็มื้อละหนึ่งเม็ด
จ้ะ
อ่าถูกไหมฮะอาจารย์ครับ
อ่า
ตรงเป๊ะเลยท่องอย่างกระท่องมา
ค่ะ
<laughs> เอ๊ะแต่ผมถามผมถามนิดนึงฮะอาจารย์ครับว่าเอ่อส่วนประกอบของเราอย่างที่บอกมันมีส่วนประกอบอยู่ก็คือเป็นฝรั่งเป็นมังคุดเป็นงาดำเป็นถั่วเหลืองเป็นบัวบก
ครับ
แต่ทำไมเป็นเขียวเป็นชมพู
ครับ คือถ้าหากว่าทานสูตรเขียวไปเรื่อยๆอาการเข่าจะไม่หายหรอก
อืม
จะไม่หายหรอกเพราะว่ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำ
อืม
เราเปลี่ยนวิธีการสกัดนะครับเพื่อที่จะตอบรับอาการอักเสบลักษณะอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ
นะครับแล้วเราก็มีการทดสอบกับอาสาสมัคร ที่กินวันละสี่เม็ด
ครับ
เป็นเวลาสิบห้าวัน มันก็มีการลดลงของสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา นะฮะ
อืม
ซึ่งหลั่งโดยเม็ดเลือดขาวชนิดที่หนึ่ง ทีเอชหนึ่ง
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
มันลดลงไปเยอะมากเพราะอาการอักเสบเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วทันที
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมี interleukin หกซึ่งลดลงไป interleukin สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งทั้งคู่ก็ลดลงไปเหมือนกัน
ครับ
ทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่มันเกิดอาการอักเสบ
อืม
เพราะฉะนั้นภายในไม่กี่วันอาการอักเสบก็จะหายนะครับแล้วที่ต่อมาก็คือ มันจะมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะกระดูกอ่อนเกิดขึ้นอันนี้มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนอยู่
อ่า อ่าฮะ ครับ
เมื่อเราหายอาการอักเสบช่วงต้นมันก็หายปวดนะฮะ
ครับ
แล้วต่อมาถ้าข้อถ้า cartilage หรือกระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้นอาการที่ขัดกันของกระดูกมันก็จะลดน้อยลง
อืม
นะครับมันก็เป็นได้ผลในระยะยาวนะครับ
ครับอย่างนี้ก็คือ
ค่ะ
สิบ อ่าสัปดาห์หนึ่ง
ก็พอวันที่แปดก็จะทานเช้าก่อนอาหารสองเม็ดสองแคปซูล
อ่าฮะ
แล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูล
เหลือแค่สองสอง
สองสองก็
สอง
ค่ะเหลือสองเวลา
เหลือสองสองแล้วต้องทานไปอีกนานแค่ไหนฮะอาจารย์
แต่สี่แคปซูล
คือจากนี้ไป อยากอยู่อยู่ถึงร้อยปีไหม ก็อาจจะสีเขียวใช่ไหม
ค่ะตอนนี้
เพื่อจะภูมิต้านทาน
ค่ะทานสีเขียว
แต่ติดอากาศเปลี่ยนจะไม่ได้ติดหวัดนะครับก็เช้าสักสองเม็ดหรือหนึ่งเม็ดก็ได้สีเขียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนนอนก็สีชมพูหนึ่งเม็ดสองเม็ดตามอัธยาศัย
ค่ะ
ก็คือพอหลังจากอาการข้อเข่าหายเจ็บ
อ่า
ค่ะเดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยได้คล่อง
อืม ไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไร
เอาละอ่ายินดีด้วยครับอ่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ